ตัวผู้ ตัวผู้เหยียบอะไรคะ เหยียบบอลใช่ไหม จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คือ สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยออกลูกต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกไงนะคะเลยเอ่อ เลยผู้หญิงต้องเหยียบลูกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เหยียบโลกอะออกไปทำมาหากินมาเลี้ยงในครอบครัวมีความสุขนะคะ ตัวนี้ดูซิถูกลูบจนขาวก็เพราะว่าส่วนใหญ่สุภาพสตรีลูกจะเยอะเขาบอกอ่ะลูบเสร็จแล้วจะได้มีบารมี จะได้มีสามีเอาเงินเอาเยอะๆอันนี้
อืม
ให้สามีหาเงิน
ผู้ชายลูบเสร็จแล้วจะได้มีภรรยาดีๆ จะได้ช่วยกันทำมาหากิน
นึกว่ามีภรรยาเยอะ
นะคะ ทุกท่านสังเกต ภรรยาเยอะขอไม่ได้ <laughs> อ่ะ
ๆไหนบอกให้เอาแบงค์ลูก
ส่วนใหญ่ เดี๋ยวลองไปรูปข้างล่างค่ะ รูปผัวรูปผัว อย่าไปรูปตาท่าน รูปผัวแล้วก็กิ้งปากหน่อยนึงเงินทองไหลมาเทมา
โอ้รูปเยอะๆ
คือออกมาเที่ยวอ่ะ
เน้นเน้น
เราจะเอาวิธีดีๆกลับไป
ค่ะ
จุดนี้เนี่ยคือคนเชื่อก็มีนะคะ คนไม่เชื่อเราก็พูดยากอะเนาะเราก็คิดว่าให้ดีๆ ขอให้เราโชคดีกลับไปแล้วกัน เดี๋ยวพี่ๆยังไงต้องมาอีกแน่นอน เพราะฮ่องกงเนี่ยไม่มีใครมาแค่ครั้งเดียว เชื่อแอล
ใช่ <laughs> จริงๆ <laughs> ปีนอุ้ย
อ่ะเวลาเข้าเข้าเข้าไฟเลย
เน้นเน้นเน้น <laughs> เน้นมากเน้น
ที่บ้านมันไปมันไปกดต้นไม้อ่ะมันเป็นกลุ่มๆมันเป็นตัวแรก
คือ พวกนี้มันของวัตถุมงคลไงพี่มันต้องมี มันต้องมีวางให้ให้เป็นวัตถุมงคล
ทำไมเขาโยนเหรียญลงไปอะคะ
ทุกคนมาแล้วกลับไปต้องเฮงกันทุกคน
ททำไมโยนเหรียญลงไปเหรอคะ
โยนเหรียญลงไปจะได้กลับมาไง
เมมว่าตัวนั้นตายไหมฮะตัว
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่ก็มา
นั้นตายไหม
ไม่ตายหรอกค่ะ
กันแหละพี่ไป
ตัวตัวนั้นตายแล้ว เมื่อกี้โดนกัดตายเลยเนี่ยไอตัวเล็กอะ
อืม อุ้ยตะเกียนะคะ โอ้
อืม
กระทันหันเนี่ยนะ
เต่าให้โชคเหรอ
นี่ทำไมดุจัง อยู่ด้วยกันตั้งนาน
ตายก็เป็นศูนย์ตายก็เป็นเลขศูนย์
เนี่ย
<laughs>
ตีหัวอย่างเดียวลูก
เตี่ย เตี่ยไม่เล่นหวยตีเก่งจัง
นี่ไม่เล่น ไม่เล่นเลยหมอดูบอกไม่เล่นไม่เล่นเลย
จริงเหรอ โอ้ยแหม่มไปดูเขาจะไม่ให้แหม่มเล่นการพนันเหรอเนี่ย <laughs> เมื่อวานแป๊บเดียวได้
ทำไมเหรอ
ได้แล้วมันกลับไปเยอะ
เอาได้เสร็จเขาบอกให้เลิกไง เราก็เลยเลิก เล่นอีกไง แม่แกน่ะเตี่ยเกาะราวเลย แล้วก็มีคนช่วย <laughs> แล้วก็โอ้ยโอ้ย
อยู่บนเนี้ย
ลงมานี่แหละเขาแหละ
หลายแล้วมั้งได้ หลังประมาณละ วันนี้
รอบนี้เตี่ยเวอร์ชั่นเตี่ยครั้งที่แล้วเวอร์ชั่นแม่ ไป ต้นไม้นะคะ นี่องค์พระแม่กวนอิม
จนมันจะพ่นมันตัด
อ้าวเกิดอาการปวดฉี่ซะ
ตัดมันเตี้ยแล้วก็ยอดใหม่
นี่ด้านหลังค่ะ องค์พระแม่กวนอิมนะคะ
อันนี้คือ ก็ผักอะไรเหมือนกันนะ ต้มโผลมใส่เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ทุกท่านสังเกต เขาทำไมซื้อไข่มุกอะไรพวกนี้คนไทยซื้อมาถวายนะ
ค่ะ
ผ้าสามสีเขาซื้อมาไหว้กันเพราะว่าเขาขอแล้วสำเร็จกัน ตอนปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอ่ะตอนซา
อืมค่ะ
เขามาไหว้เจ้าแม่เขาบอกพี่เอาไม่รู้นะของผมโอเคนะ คือธุรกิจก็มาเรื่อยๆก็ไม่ลำบาก เขาขอเราได้กันอ่ะ วันนี้วันดีนะ อ่ะ เดี๋ยวเอา ทุกท่านมาตรงนี้ก่อน มานี่หน่อยนะจ๊ะ ระวังบันไดนะคะ
นู่นนำเลย
ค่ะ องค์นี้เจ้าแม่กวนอิมให้ประทานพรนะคะ ทุกท่านสังเกตว่าในบ้านเราว่าเจ้าแม่กวนอิมเราจะเชิญปาน ให้ประทานพรไม่เทเพราะอะไรองค์นี้ขออะไรก็ได้สำเร็จท่านเขาเทให้ จุดนี้ขอพรก็ได้นะคะจุดนี้ก็ทำขึ้นมาเหมือนเราคุยกับเจ้าแม่ อ่าแล้วข้างหน้าก็จะมีบทสวดมนต์ท่านไหนจะไปหยิบธูปก็ได้นะคะเราทำบุญแต่วันนี้รู้สึกไม่ค่อยเห็นธูปว่ะ
อืม
ธูปไม่ได้ไม่รู้ เออยกมือไหว้ก็เหมือนกันเลยพี่ องค์ใหญ่องค์น้อยเจ้าแม่ทับทิมนะคะ
โทษค่ะโทษค่ะ โทษค่ะ
แล้วมาขอโชคขอลาภเราไหว้เจ้าแม่ก่อนแล้วค่อยขอโชคขอลาภนะ
ท่านดู